และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับ โภชนาการที่ดีสุขภาพที่ดีควรจะเป็นของทุกๆคนนะครับ แต่คนเรามักจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในเวลาที่เรายังรู้สึกว่าร่างกายของเรายังแข็งแรงอยู่นะครับ จนกระทั่งเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอ เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็จะหันมาเริ่มที่จะใส่ใจกับการรับประทานอาหารของเราใช่ไหมครับ โดยที่ผู้ใหญ่อย่างเราก็ต้องปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักที่จะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อจะมารับประทานนะครับเมนูในวันนี้นะครับ พลพรรคนักปรุงขอรังสรรค์เมนูดีๆที่มีส่วนประกอบดีๆเพื่อเด็กๆครับ พลขอเรียกเมนูในวันนี้ว่าเมนูรักเด็กแล้วกันนะครับ จะรักแค่ไหนเราเข้าไปพิสูจน์กันในครัวครับ รักเด็กนะครับก็ต้องเอาใจเด็กนิดหนึ่งฮะ เด็กๆชอบทานอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะเทมปุระนะครับ ไม่ใช่แต่เด็กผู้ใหญ่ก็ชอบเหมือนกัน คุณผู้ชมรู้จักเทมปุระที่เป็นผักรวมหลายๆอย่างไหมครับ เขาจะหั่นเป็นเส้นๆนะครับ เทมปุระชนิดนี้เนี่ยทอดเป็นแพรๆเขาเรียกว่าคากิอาเกะครับ วันนี้เราจะทำคากิอาเกะโดยที่ว่าจะมาทำเป็นหน้าข้าวนะครับ ที่เขาเรียกว่าดงบุรินะครับ เมนูนี้ก็คือข้าวหน้าเทมปุระกุ้งและก็ผักรวมนั่นเอง เรามีโชยุครับ เป็นโชยุสีเข้มนะครับ ก็คือโชยุธรรมดานี่แหละ เราใช้ทั้งหมด ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็มีโชยุสีอ่อนครับ นอกจากนั้นก็จะมีมิรินครับ มิรินก็ให้ความหวานนะครับ เราใช้ ห้าสิบมิลลิลิตรครับ ใส่ลงไปครับ สาเกครับ สาเก ยี่สิบห้า ครับ เช่นเดียวกันให้ความหอม อันนี้เป็นสาหร่ายคอมบุครับ แล้วเราก็ผ่านแค่นี้ฮะ ไม่ต้องล้างมากนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับสาหร่ายคอมบุนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ใช้ความร้อนสูงกับเขานะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะตั้งไฟนะครับ เราจะทิ้งสาหร่ายคอมบุไว้ในตัวซอสของเราเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีก่อนครับ หลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วจุดไฟได้เลย ในการทำซอสนะครับ หม้อเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ใช้ใบย่อมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งใบที่พลใช้คุณผู้ชมสังเกตนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นยางที่กันความร้อนด้วย ดังนั้นเราไม่ต้องห่วงนะครับว่าความร้อนเขาจะลามขึ้นมาข้างหม้อ เวลาที่เรามือจับแล้วโอ้โห มือเราพองหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ซอสของผมเริ่มที่จะเดือดแล้วนะครับ นี่ฮะ เราก็จะเอาคอมบุออกครับ ปิดไฟครับผม หลังจากที่ปิดไฟแล้ว เราใส่อันนี้เป็นปลาป่นที่ชื่อว่าคัตสึโอบูชินะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยแหละครับ สัก สองถึงห้า นาทีก็พอแล้ว เอาแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมนะฮะ หอมใหญ่เราจะหั่นเป็นเส้นๆครับ แครอทครับผม กุ้งครับหั่นให้เป็นเต๋านะครับผ้าขาวบางนะครับแล้วก็ตัวน้ำซอสที่เราพักไว้นะครับกรองคัตสึโอบุชิออกครับน้ำมันนะครับพลใช้น้ำมันรำข้าวในการทอดครับเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยง่ายๆเลยเป็นน้ำมันที่ทนความร้อนได้สูงเท่านั้นเองนะครับเวลาที่เราทอดเทมปุระจะทำให้เทมปุระของเราเนี่ยมีสีเหลืองสวยกรอบน่ารับประทานที่สำคัญไม่อมน้ำมันและดีต่อสุขภาพด้วยนะครับแป้งข้าวโพดพลใส่ลงไปสักสองช้อนโต๊ะก็พอครับแป้งอเนกประสงค์นะครับ นอกจากใส่แป้งในตัวเทมปุระแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ในคากิอาเกะด้วยเล็กน้อยอ่ะเราคลุกหน่อยละกันไข่ไก่นะครับเราใช้แต่ไข่แดงที่เหลือนะครับเราก็จะใส่น้ำเย็นนะครับการที่เราจะทำคากิอาเกะนะครับเราต้องทำให้เป็นชิ้นๆฮะถ้าเผื่อทำง่ายๆนะครับพลใส่ชามไว้ก่อนครับอย่าหนามากเกินไปนะครับหนาหนามากเกินไปข้างในไม่กรอบครับคลุกให้แป้ง เขาเคลือบทั่วๆนะครับค่อยๆใส่ลงไปครับ พลิกด้านนะครับ ให้กรอบแล้วก็สีสวยดีนะฮะทั้งชิ้น นะครับ ดงบุรินะครับจะใช้ข้าวไทยก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะฮะ ข้าวสวยญี่ปุ่นนี่แหละครับพรมด้วยตัวซอสนะครับถ้าเผื่อชอบหวานเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะครับ วางบนจานรองให้สวยงามนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเมนูดงบุริที่มากไปด้วยผักหลายๆอย่างนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าข้าวหน้าเทมปุระกุ้งและผักรวมครับ เมนูนี้พลต้องบอกว่าขอบคุณแฟนๆพลพรรคนักปรุงนะครับเพราะตอนที่พลจะทำเมนูรักเด็กเนี่ยพลก็ได้โพสต์ใน Facebook ของเรานะครับว่าใครมีไอเดียจะนำเสนอเมนูอะไรหรือเปล่าเมนูนี้เราได้จากแฟนๆ Facebook ของเรานี่แหละครับเสนอมาให้ทำแครปรังกูนนะครับแครปรังกูนเนี่ยก็คือเป็นเอ่อเป็นเกี๊ยวทอดนะครับซึ่งตัวไส้เนี่ยเป็นครีมชีสผสมกับปูอัดแต่วันนี้พลปรับนิดนึงปรับให้แครปรังกูนเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นโดยแทนที่เราจะใช้ปูอัดเราใช้เป็นเนื้อปูสดนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำตัวแป้งเกี๊ยวกันก่อนละกันถ้าเผื่อใครไม่สะดวกจะทำตัวแป้งเกี๊ยวก็สามารถใช้แป้งเกี๊ยวสำเร็จรูปได้นะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาใส่ลงไปในแป้งเลยครับคนให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เข้ากันแล้วนะครับก็เกลี่ยตรงกลางให้เป็นหลุมๆนิดหนึ่งนะฮะตอกไข่ใส่ตรงกลาง เราใส่น้ำลงไปเพิ่มด้วยครับตีไข่กับน้ำให้เข้ากันเนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆกวักแป้งจากรอบข้างเนี่ยครับเข้ามาครับ เดี๋ยวคุณก็จะใช้มือลงไปนวดแป้งนะครับกับไข่แล้วก็น้ำครับ ให้จับตัวกันเป็นก้อนได้นะครับแต่อย่าให้เหลวมากเกินไปเพราะถ้าเกิดเหลวมากเกินไป แป้งจะขาดง่ายนะครับ ออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับในที่สุดแป้งก็จะจับตัวกันได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปรีดแป้งและตัดเป็นแผ่นเกี๊ยวนะครับเดี๋ยวเราจะพักเขาเล็กน้อยแล้วกันระหว่างที่พักเนี่ยเรามาเตรียมตัวไส้ได้ก่อนเลยครับมีขิงนะครับผม ขิงก็ขูดฝอยครับ มายองเนสสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผมจะใส่โอเบนะฮะโอเบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องปรุงที่ฝรั่งเขาใช้กันเยอะนะครับปกติแล้วจะใช้กับซีฟู้ดใช้กับไก่ใช้กับสลัดใช้กับเนื้อนะครับส่วนประกอบหลักๆของโอเบเนี่ยก็จะมีเกลือมีเมล็ดเซเลอรี่นะครับแล้วก็มีปาปริก้าครับผม ต้นหอมเราใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะใส่ลงไปด้วยเลยนะครับตีให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราใส่เนื้อปูที่นึ่งดีแล้วนะครับ คนให้เข้ากันนะครับโอเคเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับแป้งของเราก็พักพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามารีดแป้งกันดีกว่าครับเรารีดแป้งนะครับให้เป็นแผ่นบางๆนะฮะอันนี้พลค่อยๆรีดไว้นะครับบางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะครับตัดเล็มแป้งได้นะฮะผมทำสักประมาณขนาดเก้าคูณเก้าเซนนะครับตัดเป็นเหมือนแป้งเกี๊ยวเลยครับผม ตักไส้ของเรานะครับที่เตรียมไว้แล้วนะฮะ ลงตรงกลางครับ ใช้นิ้วก็ได้นะฮะทาไข่ครับรอบๆเสร็จแล้วนะครับเราเอาแป้งนะฮะเอามุมเข้าหากันครับลักษณะนี้นะครับ ผลได้แครบรังกูนนะครับเต็มไปหมดเลยครับหลายชิ้นมากแล้วคอยให้น้ำมันนะครับร้อนดีนะครับน้ำมันหนึ่งร้อยหกสิบองศาครับ สำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับรสชาติที่เด็กๆชอบครับน้ำจิ้มไก่ผสมกับ ซอสมะเขือเทศครับ ผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เพิ่มคุณค่าเล็กน้อยนะครับเราโรยด้วยงาครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่พลสร้างสรรค์มาเอาใจเด็กๆนะครับเกี๊ยวปูครีมชีสหรือว่าแครบรังกูนนั่นเองครับ เชื่อไหมฮะว่าผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่ ตอนเด็กๆเนี่ยเลือกทานมากแล้วก็ทานอาหารได้น้อยมากๆนะครับที่บ้านก็พยายามจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมทานได้เนี่ยให้ทานเป็นประจำหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเมนูหมูสะเต๊ะครับวันนี้ผมจะไม่ทำหมูสะเต๊ะนะครับผมจะทำเป็นเวอร์ชั่นที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นอีกโดยการขอเปลี่ยนตัวโปรตีนแล้วกันนะครับจากเนื้อหมูเนี่ยมาเป็นเนื้อไก่โดยใช้อกไก่เพื่อให้ไขมันน้อยลงเรียกว่าเด็กชอบแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพของน้องๆเด็กๆด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนที่จะเป็นส่วนประกอบที่จะใช้หมักไก่กันก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นลูกผักชีนะครับ ให้หยาบๆครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยตะไคร้ได้เลยครับ แล้วก็ข่าครับผม เอาละละนะครับผมจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตอนนี้เลยนะฮะ ใส่เครื่องเทศนะครับที่เหลือลงไปเลยครับ กวนๆนิดหนึ่งให้เข้ากันนะครับและที่สำคัญจะต้องมีกะทิด้วยนะครับเมื่อมาหมักกับตัวกะทิแล้วจะทำให้ให้เจ้าตัวเนื้อไก่ของเราเนี่ยนะครับมีความนุ่มและน่ารับประทานขึ้นมากทีเดียวครับเราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรครับ อันนี้ก็จะได้เป็นน้ำที่เราใช้สำหรับหมักไก่นะครับเนื้อไก่นี่ก่อนที่เราเอามาหั่นก็ทิ้งอยู่นอกตู้เย็นสักประมาณแป๊บหนึ่งนะครับหั่นเป็นเส้นๆนะครับ นอกจากที่ว่าเราจะเตรียมเนื้อไก่อะไรแล้วนะครับเรายังต้องเตรียมตัวไม้ที่เสียบไก่ด้วยนะครับเอาไม้เสียบไก่มาแช่น้ำครับเนื่องจากเวลาที่เราไปปิ้งเราไปย่างเนี่ยนะครับเขาจะโดนความร้อนถ้าเผื่อไม้มันแห้งเนี่ยจะทำให้ หักได้ง่ายนะครับแล้วก็ไหม้ได้ง่ายครับเช่นเดิมนะครับเวลาที่พลหมักของพลจะชอบใส่ถุงพลาสติกแต่ต้องใช้เป็นแบบที่ใส่อาหารได้นะครับเนื่องจากว่า จะทำให้เรา ไม่สิ้นเปลืองตัวน้ำที่เราใช้หมักนะครับยิ่งหมักนานยิ่งอร่อยนะครับนวดให้เขากระจายทั่วๆตัวเนื้อไก่หลังจากนั้นเนี่ยครับเรารีดอากาศออกครับที่สำคัญนำไปแช่ตู้เย็นครับ หมักอย่างน้อยประมาณสักสามชั่วโมงนะครับถ้าเผื่ออย่างนานก็ประมาณสักคืนหนึ่งพอแล้วนานกว่านั้นไม่ดีนะครับสำหรับน้ำอาจาดนะครับ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทรายเจ็ดสิบกรัมครับ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำสะอาด แล้วก็นำไปตั้งไฟครับให้น้ำตาลและก็เกลือละลายดีและน้ำอาจาดมีความใสครับหลังจากนั้นเราก็นำอาจาดมาพักให้เย็นตัวลงครับ ไก่สะเต๊ะของเรา เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำจิ้มด้วยดีกว่าน้ำจิ้มก็เป็น ส่วนประกอบที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับใช้กะทิที่เมื่อกี้เราเหลือนะฮะแบ่งออกมาก่อนสองร้อยมิลลิลิตรครับน้ำมันนะครับสี่ช้อนโต๊ะครับพริกแกงคั่วนะฮะ เราใส่ลงไปได้เลยครับเดี๋ยวให้เขาร้อนไปพร้อมๆกับน้ำมันนะฮะแบ่งส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้ ทาไก่สะเต๊ะเวลาที่เราย่างนะครับในน้ำจิ้มสะเต๊ะของเรานะครับส่วนประกอบสำคัญอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของถั่วลิสงครับเวลาที่เราเลือกถั่วลิสงนะครับก็เลือกที่บรรจุ ดีๆนะฮะจะทำให้เราปลอดภัยจากสารอัลฟาท็อกซินนะครับ ก่อนที่เรานำมาใช้นะครับคุณผู้ชมก็แกะออกมาแล้วก็ชั่งเท่าที่เราต้องการใช้นำไปอบหรือนำไปคั่วก็ได้นะครับให้สุกดีลักษณะนี้ครับและเดี๋ยวผมก็จะสับหยาบๆครับพริกแกงสีสวยแล้วนะครับลองดูสิครับเราใส่กะทิลงไปเลยครับ ใส่ลงไปทั้งหมดตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับ ค่อยๆนำไก่ลงไปได้เลยนะครับ เน้นนะครับว่าเราใช้ไฟเบาๆนะครับเพราะว่าไก่ของผมเนี่ยวิธีการเสียบเนี่ยชิ้นหนาเล็กน้อยนะครับส่วนตัวซอสของเรานะครับ พอเดือดดีแล้วปรุงรสเลยครับผม สุดท้ายแล้วนะครับแล้วเราก็ใส่หางกะทิลงไปครับคนให้พอเข้ากันดีนะฮะพอจะเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราปิดไฟครับเรายกออกจากความร้อนใส่ถั่วลงไปครับผมแล้วก็หอมเจียวครับคนให้พอเข้ากันครับ แล้วก็พักไว้ครับ กลับมาที่ตัวไก่นะฮะเมื่อกี้ เราพลิกด้านแล้วผมกะทิเล็กน้อยครับ ไก่ย่างเสร็จแล้วเราก็นำออกมาพักครับน้ำอาจารย์ของเราก็เย็นลงแล้วก็เตรียมผักครับ อ่ะคุณหนูๆเตรียมพร้อมนะครับสเต็กไก่ร้อนๆพร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับอ่าแล้วล่ะครับดูเหมือนจะยากขั้นตอนเยอะแต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับและขั้นตอนของการหมักไก่คุณคุณก็สามารถทำไว้ก่อนได้ที่เหลือก็เพียงแต่มาย่างนะครับแล้วก็ทำตัวน้ำจิ้มเท่านั้นเองนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะทำให้คุณหนูๆที่บ้านของเราได้รับโภชนาการดีๆนะครับกับเมนูไก่สเต๊ะครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม็กไวตี้ หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์แยมตราสมาร์เกอร์ส ผลิตภัณฑ์ตราเฮอริเทจ
นอกจากความรักที่เรามีให้เด็กนะครับที่เรานำมาฝากในวันนี้แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ใหญ่พลยังมีข่าวงานดีๆมาประชาสัมพันธ์ด้วยครับนั่นก็คือเรื่องราวของกิจกรรมงาน Food and Hotel Thailand สองพันสิบสี่ ครับสำหรับในงานนี้นะครับเป็นการรวมสุดยอดแบรนด์ดังระดับพรีเมียมครับสำหรับสินค้าอุปกรณ์ร้านอาหารและก็วัตถุดิบร้านอาหารนะครับรวมไปถึงภัตตาคารโรงแรมสปาเบเกอรี่ร้านกาแฟนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังจะได้พบกับโปรแกรมระบบการจัดการ ไอ ที ทั้งหมดเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน บูธเลยครับและในงานนี้นะครับยังมีการสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจร้านอาหารและโรงแรมนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการประกวดแข่งขันการแกะสลักและก็มีการแข่งขันการทำอาหารจากเชฟไทยและก็เชฟนานาชาติด้วยครับงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสาม กันยายนนี้นะครับเวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นที่ไบเทคบางนา สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะทราบข้อมูลอย่างละเอียดเลยนะครับก็แวะเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ ผล ฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม หรือเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดโฮเทลไทยแลนด์ ดอท คอม งานนี้ต้องบอกว่าผู้ที่อยู่ในธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร หรือว่าผู้ที่มีใจรักในเรื่องราวของอาหารพลาดไม่ได้เลยนะครับ เมนูสุดท้ายของเราพิเศษจริงๆนะครับพลเอาใจคนที่ชอบ s'more ครับ s'more คืออะไร s'more ก็คือขนมที่เด็กอเมริกันเขาทานเวลาที่ไปออกแคมป์นะครับเขาก็จะเอา digestive biscuit มาประกบข้างในก็จะมีมัสเมลโล่มีช็อกโกแลตแล้วก็ไปย่างเวลาที่เขามีแคมป์ไฟนะครับวันนี้เราจะเอา s'more เนี่ยครับมาทำเป็นคุกกี้คัพโดยเพิ่มความพิเศษโดยการใส่ไส้แยมเข้าไปเพิ่มด้วยนะครับเป็นเมนูที่พลตั้งชื่อว่า สมอร์แอนด์แยมคุกกี้คัพ ครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราเอา digestive biscuit เนี่ยมาบดซะก่อน digestive biscuit เนี่ยพลต้องบอกว่าเป็นของที่พลมีติดบ้านไว้เลยบางทีก็ติดรถนะฮะ เนื่องจากว่าเป็น snack ที่ดีมีคุณค่าทางโภชนาการนะครับแล้วเราก็สามารถนำมาดัดแปลงทำอาหารทำของหวานต่างๆได้มากมายเลยวันนี้เราจะเอาเขามาเป็นส่วนประกอบตัวหนึ่งที่ไปผสมกับแป้งในการทำคุกกี้คัพนะครับพลก็จะใช้ digestive biscuit ทั้งหมดเจ็ดสิบกรัมครับ ใส่ลงไปนะครับในเครื่องบดสับ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดครับ ใส่ไว้ในโถผสมก่อนเลยนะครับ step ต่อไปนะครับพลก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์เก้าสิบกรัมนะครับ นี่ครับเราก็ได้ส่วนประกอบเป็นอย่างนี้นะครับพักส่วนนี้ไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำตาลหน่อยน้ำตาลนะครับเราใช้สองสีผสมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะตีเนยกับน้ำตาลนะครับเราก็เอาเนยใส่ลงไปครับ แล้วก็เอาน้ำตาลทั้งสองชนิดใส่ลงไปครับเติมกลิ่นวานิลาเล็กน้อยเมนูนี้เราจะใส่ไข่ด้วยนะครับแต่เราจะใช้ไข่แค่ครึ่งฟองดังนั้นเดี๋ยวผมตอกไว้ก่อนเลย ส่วนอีกครึ่งฟองที่เหลือเดี๋ยวเราก็ไปทอดไข่จงไข่เจียวเลยก็ได้นะครับตีเนยกับน้ำตาลครับแล้วก็วานิลาครับ พอเริ่มเข้ากันดีใส่ไข่ลงไปแต่ใส่แค่ครึ่งเดียวพอนะครับ ตีให้ส่วนประกอบนะครับเป็นลักษณะนี้เลยหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครับเปิด speed เบาๆนะครับตีให้เข้ากันครับคุกกี้โดจะจับกันเป็นก้อนนะครับส่วนประกอบที่ได้จะออกมาหนืดๆนะครับพิมพ์นะครับผมใช้พิมพ์มัฟฟินเล็กๆแบบนี้ครับทาเนยแล้วก็เอาไปแช่เย็นนะครับต่อมาเราก็จะแบ่งเนี่ยครับตัวคุกกี้โดของเรานะครับออกมาเป็นก้อนละเท่าๆกันหลังจากนั้นเราปั้นเป็นก้อนกลม ในการที่จะทำให้เป็นถ้วยคุกกี้คัพนะครับคุณผู้ชมหาอุปกรณ์เลยเล็กๆนะครับ แยงเข้าไปฮะเดี๋ยวเวลาที่เราเอาเข้าอบเนี่ยนะครับ ตอนที่เขาโดนความร้อนเนี่ยเขาอาจจะบวมกลับขึ้นมาพอเอาออกจากเตาอบเนี่ยเราก็มา ย้ำอีกทีหนึ่งครับเสร็จแล้วนำเข้าอบนะครับใช้เวลาไม่นานเลยครับแค่แปดนาทีเท่านั้นนะครับ เอาละครับได้นะฮะ รอยบุ๋มจะชัดน้อยลงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับ เปลี่ยนไฟนะครับเป็นโปรแกรมย่างไฟบนครับคอยไว้เลยนะฮะตอนนี้นะครับรอยบุ๋มชัดน้อยลงนะครับไม่ต้องห่วงครับต้องทำตอนที่คุกกี้ยังเพิ่งออกจากเตาอบนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็พักประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับรอให้คุกกี้ของเราเย็นสนิทนะครับก่อนที่เราจะแคะออกจากพิมพ์ครับเอาแล้วล่ะผมจะเตรียมตัวแยมเนี่ยนะครับเพื่อการทำงานง่ายๆใส่ถุงบีบไว้ก่อนครับ ผมจะเอา ตัว คุกกี้คัพของเราที่มีมัชเมลโล่แล้วนะครับเข้าย่างครับผม ประมาณแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับได้แล้วครับ เพราะเราใช้โปรแกรมการย่างนะฮะ ระหว่างที่เขายังร้อนๆอยู่นะครับ ระวางช็อกโกแลตลงไปเนี่ยครับเวลาที่รับประทานตอนอุ่นๆนะครับที่มัชเมลโล่ยังละลายเยิ้มๆอยู่นะครับมีความสุขมากๆครับและนี่ก็คือความพิเศษพิเศษพิเศษจริงๆนะครับเมนูสุดท้ายแล้วที่พลนำมาฝากนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่า สมอร์แอนด์แยมคุกกี้คัพ ครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับโภชนาการที่ดีควรจะเป็นของทุกคนนะครับไม่ใช่เด็กเล็กเท่านั้นนะครับขอให้สุขภาพที่ดีอยู่กับทุกคนรับประทานแต่สิ่งที่มีประโยชน์พบกับพลพรรคนักปรุงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ สำหรับแฟน YouTube นะครับที่ไม่อยากพลาดเมนูสร้างสรรค์จากพลพรรคนักปรุงง่ายๆครับแค่กดปุ่ม subscribe ไม่พลาดแน่นอนครับ